สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ย map Dig It ก็มีอัปเดตใหม่เข้ามาท่านผู้ชม ซึ่งเป็นเกาะนี้ฮะเกาะนี้เนี่ยมีชื่อว่าเกาะ Jurassic Island ท่านผู้ชม คือเป็นเกาะใหม่เลยนะ มันมีมาใหม่ 2 จุดท่านผู้ชม มีจุดที่ผมอยู่เนี่ย Jurassic Island ฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งจุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดใต้ดินท่านผู้ชม คือผมเนี่ยยังไม่ได้ปลดล็อกเลยนะจุดนี้ เดี๋ยวเราเนี่ยลองมาดูซิว่าเกาะ Jurassic Island เนี่ยมีอะไรบ้าง คือของ 2 ชิ้นที่ผมเห็นอย่างแรกเลยก็คือของ Exotic ท่านผู้ชม ของ Exotic เนี่ยผมแทบขุดไม่ได้เลย ต้องบอกเลยว่ามันขุดยากมาก หรือว่าเราเนี่ยจะต้องทำ quest หรือเปล่าของ Exotic เหมือนเกาะแรกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชม ส่วนของ Mythic เนี่ยมี 2 ชิ้นเหมือนกันฮะ ซึ่งของอื่นๆเนี่ยก็ปกติเลยนะ ตามเกาะอื่นนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยลองมาขุดด้านบนกันดูสักหน่อยดีกว่าท่านผู้ชม เพราะว่าตั้งแต่ที่ผมมาเกาะนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ขุดอะไรเลยท่านผู้ชม คือเหมือนว่าที่นี่เนี่ยจะมีพลั่วด้วยนะ คือพลั่วเนี่ยอยู่ตรงนี้ฮะ แต่ว่าพลั่วอันอื่นๆเนี่ยคือมันต้องใช้ Robux ในการซื้อท่านผู้ชม ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากได้เนี่ยก็ซื้อกันเอาเองเลย <laughs> ซื้อกันเลยนะฮะ ส่วนผมเนี่ยขอทดลองในพลั่วอันนี้แล้วกันนะพลั่วอันนี้ และนี่คือพลั่วจาวบอน ราคาเนี่ยอยู่ที่ 300,000 เลยนะ Strength เนี่ย70ฮะ stamina ที่สูญเสียเนี่ย 10% โชคเนี่ย 45% Control เนี่ย 65% แล้วก็ Stability เนี่ย 60% ฮะ Precision เนี่ย 90% นะ คูณสิ่งของได้น้ำหนักสูงสุดเนี่ย 300,000 กิโลเลยท่านผู้ชม ถือว่าเป็นพวกที่ใช้ได้ครับ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้อะซื้อมาเก็บไว้สะสมไว้สักนิด ไม่มีอะไรเสียหายท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลองใช้ดูสิอื้อหือ ผมเดี๋ยวนะพวกหายไปแล้วพวกอยู่ไหนนะเมื่อกี้นี้ อันนี้ เดี๋ยวมาลองขุดดูสักหน่อย ผมอาจจะไม่ได้เล่นพวกนี้ตลอดแต่เอ้ยแต่มันมีเอฟเฟกต์ด้วยอะ มันเป็นพวกหัวกะโหลกท่านผู้ชม หัวกะโหลกไดโนเสาร์คือตรงนี้เนี่ยมันมี quest ด้วยนะท่านผู้ชม แต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมจะไม่ทำ quest กับเจ้าตัวนี้ฮะ ผมเนี่ยมีจุดหนึ่งที่ผมเนี่ยอยากจะลองทำ quest ดูสักหน่อย <laughs> คือไอ้จุดอีกจุดหนึ่งเนี่ยคือจุดตรงนี้ท่านผู้ชมผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดลงถ้ำฮะ แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะมาเปิดถ้ำตรงนี้ ผมขอมาลองใช้พวกอันนี้ดูก่อนท่านผู้ชม คือลองขุดดูสักหน่อยว่าเขาเนี่ยจะให้อะไรกับเราเป็นชิ้นแรกในเกาะนี้เอ้ยม้าโผล่โอ้โห สีม้าสวยมากเพื่อน <laughs> คืออันนี้คืออะไรฮะของชิ้นที่2เป็นกระทะ คือเดี๋ยวนะที่จูราสสิกเนี่ยมีกระทะด้วยเหรอ คือไม่คาดคิดเลยฮะว่าจะเจอกระทะส่วนอันนี้คืออะไร อันนี้เป็นของสีฟ้าท่านผู้ชม อันนี้เนี่ย ผมคิดว่าเป็นกระทะหรือเปล่าวะ คือมันเหมือนอะอ๋อไม่ใช่ฮะเป็นเขา raptor raptor มีเขาด้วยเหรอ อ๋อกรงเล็บกรงเล็บไม่ใช่เขาไม่ใช่เขา เป็นกรงเล็บ raptor ฮะ ส่วนอันนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะได้กระทะเหมือนเดิมท่านผู้ชม คือเป็นแบบว่ากระทะยุคหิน Stone Pan อะ คือคนยุคหินเนี่ยมันอยู่ยุคไดโนเสาร์ด้วยเหรอ ยุคจูราสสิกเลยนะ อันนี้แบบว่า หลายร้อยล้านปีมาก เอ้ย อันนี้อะไรอะ คุณปิ้นนะฮะ เป็นรอยเท้า เป็นรอยเท้า คืออ่ะ ขึ้นมาต่อ อันนี้คือ เอ้ย อันนี้คือ อ๋อ เป็นรูปไดโนเสาร์ คือติด Rusty ด้วยท่านผู้ชม เอาเป็นว่าพวกอันนี้เนี่ยผมใช้ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราเนี่ยลองขุดไปดูด้านล่างกันดีกว่าท่านผู้ชม คือพวกอันนี้ก็ไม่ได้ดีมากนะ จริงๆเนี่ย <laughs> มันก็ไม่ได้ดีมาก อ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่า คนคนนี้เนี่ยเขาจะให้ quest อะไรกับเราท่านผู้ชม มา ผม เอ้ย คนเดินทะลุหินออกมา เดี๋ยวผมอยากลงไปด้วยอ่ะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยใช้ Dynamite Shovel ขุดพวกอันนี้ใช่ไหม น่าจะใช่ฮะ พวกไดนาไมต์ที่อยู่ข้างนอก ซึ่งผมเนี่ยมีในส่วนของ Dynamite Shovel แล้วนั่นเองท่านผู้ชม เหมือนว่าจะเคยซื้อมาแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยที่เกาะป่าฮะ จำชื่อเกาะไม่ได้แล้ว เกาะมันจะเป็นป่าท่านผู้ชมที่ไปขุดเจ้ายุง ยุงที่มันเป็นสัตว์เขียฮะ ใครที่ยังไม่ได้มีเนี่ยก็ไปซื้อกันได้นะ จำราคาไม่ได้แล้วเหมือนกัน <laughs> อ่ะขุดขึ้นมา เรียบร้อย อ๋อขุด5ชิ้นใช่ไหม โอเค อันนี้2ฮะ อันนี้3อันนี้ชิ้นที่4ส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ยอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม นี่คือชิ้นที่5เรียบร้อย และในตอนนี้เนี่ยประตูก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ซึ่งต้องขุดตลอดหรือเปล่า ในการเข้าในนี้คิดว่าน่าจะใช่นะ เดี๋ยวลองลงไปดูซิว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรหรือเปล่า เอ้ย ตรงนี้เนี่ยเขามีคำเตือนด้วยท่านผู้ชม ไลเล่อยู่ข้างหน้าคืออะไรอะ อะไรคือไลเล่ <laughs> อะไรคือไลเล่ เอ้ยเดี๋ยวนะ มีคนมาตัดแต่งทรงผมของผมด้วย ขอบคุณมากฮะ ขอบคุณที่โหยทรงเท่ว่ะ อันนี้เท่มากเลยอะ ทรงแบบว่า <laughs> เท่จัด อะ เดี๋ยวเราเนี่ยลองกระโดดไปดูซิ ผมจะรอดไหม น่าจะรอดนะ โอเค ตอนนี้ขี่สัตว์ขี่ได้ไหม คือถ้าขี่ได้นี่ผมก็จะได้ไม่ อ๋อ ขี่ไม่ได้ฮะ คือในถ้ำนี้ไม่ ขี่ไม่ได้ทุกที่เลย <laughs> ขี่ไม่ได้ทุกที่เลยอ่ะ กระโดดขึ้นไปด้านบน ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีพลั่วนะ ข้างบนนี้มีพลั่วขายฮะ ราคา เดี๋ยวนะ ราคาอยู่ที่ 400,000 นะท่านผู้ชม อันนี้คือพลั่วกรงเล็บฮะ แสดงว่าข้างหน้าเนี่ย มันน่าจะมีพลั่วที่ดี ซึ่งผมเนี่ยขอเก็บเงินไว้สักหน่อย <laughs> ตอนนี้เนี่ยผมเหลือเงินอยู่ 600,000 นะท่านผู้ชม ผมขอเก็บเงินเอาไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าอนาคตเนี่ยเราอาจจะเจอพลั่วที่มันดีกว่านี้ไง เราไปทางข้างหน้าได้ไหม ไปได้ ซึ่งตรงนี้มีอะไรไหมครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ มังกร เดี๋ยวนะ บอล <laughs> เดี๋ยวผมเปลี่ยนพวกก่อน เปลี่ยนพวกก่อน มีบอสแบบนี้ แสดงว่าผมคิดว่าที่นี่เนี่ย เอ้ย มีบอส เดี๋ยวผมยังไม่พร้อมฮะ เดี๋ยวใจเย็นนะ คือบอสฮะ มีบอส แล้วคือสู้ไงครับเนี่ย เดี๋ยว ใจเย็นนะครับ ใจเย็น คือ กระโดดขึ้นมาบนนี้ อันนี้เราต้องขุดอันนี้ป่ะ อ๋อ คิดว่าน่าจะใช่ เอ้ย เป็นสีแดงด้วยท่านผู้ชม คืออะไรอ่ะ โอ้โห <laughs> คือขุดชิ้นแรกมาแล้วฮะ คือใจเย็นนะ แล้วประเด็นคือบอสนี่มันสู้ยังไง อันนี้กระโดดหลบ โอเคกระโดด <laughs> โอ้ย คืออ๋อมันนี่ไงมีจุดชนวนระเบิดอยู่ฮะ คือต้องคอยโอ้โห สู้ยากอยู่เหมือนกันนะบอส คือบอสเนี่ยจะให้อะไรกับผมครับเนี่ย โอเคผมขุดแล้วฮะ ข้างล่างเนี่ยเป็นหน้าที่ของพวกพี่เลยนะ เรามีกันหลายคนครับพี่ผมกระโดดหลบได้ โอ้ pattern บอสตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่า <laughs> ยากอยู่เหมือนกันนะ ไม่ธรรมดาเลยฮะเอ้ยมีข้างบนอีกอันหนึ่งเพื่อน ข้างบนผมคลองตรงนี้ให้แล้ว คือตรงนี้เนี่ยมันมี2จุดนะท่านผู้ชม แสดงว่าเขาให้เราเนี่ยขุดในส่วนของระเบิดนะ คือต้องระวังลาวาด้วยน่ากลัวมากเฮ้ยขี่รถได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ ขี่รถได้ด้วยเหรอ เมื่อกี้เหมือนผมเอ้ยมันขี่สัตว์ขี่ได้ โอเคสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วใจเย็นใจเย็นโอ๊ย เดี๋ยวมันขี่สัตว์ขี่ได้ฮะโอเค ขี่สัตว์ขี่ได้แบบนี้เนี่ยผมก็ ไปเลยเฮ้ยการตีบอสที่สามารถขี่สัตว์ขี่ได้ท่านผู้ชมอันนี้ ขึ้นมาเลย ของชิ้นนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเนี่ยสามารถไหว ไหม <coughs> หลบได้ฮะคือผมต้องขี่สัตว์ขี่บินหนีก่อนบิน <laughs> คือถ้ามันขี่แล้วบินได้นี่ผมก็ขี่บินโอ้ผมเพิ่งเห็นนะ ดีนะเห็นคนขี่รถก็เลยงงอะฮะว่ามันขี่ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ ลมมาเยอะมาก skill เยอะมากฮะ คือตอนนี้เนี่ยบอสใกล้จะตายแล้วด้วยเดี๋ยวผมต้องกระโดดหลบว่ะผมไม่ไหวแล้วขอเพื่อน <laughs> เพื่อนฝากด้วยเพื่อนผมจะไม่รอดแล้วฮะ ฝากด้วยนะเพื่อนๆ คือผมทำอะไรไม่ได้เลยอะผมแบบกำลังจะขุดแล้วก็โดนพ่นพิษใส่ คือมันต้องมีคนหนึ่งล่ออะแสดงว่าขุดคนเดียวเนี่ยมันไม่รอดอะ อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม ใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็น หลบกระโดดหลบ อันนี้อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีเดียว อีก <laughs> โอ้ยอันสุดท้ายอยู่ที่เพื่อนใช่ไหมไหวไหมวะทันไหมทันไหมทันไหมอีกทีนึงอีกทีนึง เรียบร้อยไหมเรียบร้อยฮะบอส เรียบร้อยแล้วแล้วคืออะไรเนี่ยอันนี้ เดี๋ยวอะไรขึ้นมาเมื่อกี้อันนี้คืออะไรให้ขุดอ่ะ มีอะไรให้ขุดด้วย เดี๋ยวนะเสือ <laughs> มีเสือให้เราขุดฮะตรงนี้มีอะไรไหม ตรงนี้คืออะไรอ๋อนี่ก็เป็นเสือเหมือนกันปะ คือมันเหมือนแบบว่าบอสไอ้นั่นเลยท่านผู้ชมบอสสลามเลย เฮ้ยอันนี้เป็นไดโนอะไรสักอย่าง คือเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรผมต้องได้ของแดงสักชิ้นนี่ไม่ได้เลยเหรอ ไม่มีเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรเหมือนว่าเราเนี่ยจะขุดเอ้ยอันนี้เป็นของสี แปลกๆท่านผู้ชมอันนี้ เนี่ยสีแปลกนะ อันนี้คือของอะไรอะอะไรอะแปรงสีฟัน New Collection แต่สีมันเฮ้ย สีมันแปลกอะ <chuckles> สีมันแปลกมากเลยนะ ใช่ไหมๆ ผมเข้าใจถูกไหมวะ อันนี้เป็นสีแดงครับเป็นสีทองสิ ขึ้นมาๆเป็นไดโนเสาร์อีกแล้ว ขึ้นมาก่อน แล้วก็ รีบไปหา ของที่เราเนี่ยกำลังขุดได้ มีอีกไหม เหมือนจะไม่มีแล้วครับตอนนี้เนี่ยน่าจะหมดแล้วท่านผู้ชม แล้วก็ตรงกลางนี่คืออะไรนี่ มีทางให้ไปอีกไหม ตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าจะไม่มีทางให้ไปต่อแล้วครับ กดตรงกลางดูสิกดไม่ได้แล้วโอ้โฮตีบอสมีแค่นี้ใช่ไหม โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ